ค่ำคืนหนึ่งในบ้าน Airbnb หลังหนึ่งที่ประเทศออสเตรเลียได้กลายเป็นสถานที่เกิดเหตุฆาตกรรมสุดสยอง เรื่องราวนี้เริ่มต้นจากการให้ที่พักชั่วคราวแก่คนแปลกหน้าและจบลงด้วยการใช้ความรุนแรงจนกลายเป็นโศกนาฏกรรมที่ทำให้ผู้คนทั่วโลกต้องตั้งคำถามว่าแท้จริงแล้วบ้านหลังที่สองที่เราไว้ใจผ่านหน้าจอมันปลอดภัยจริงหรือไม่ แล้วเรามาร่วมค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ในคดีนี้ไปด้วยกันกับ No Way Home เมื่อที่พักชั่วคราวกลายเป็นจุดจบของชีวิต ก่อนจะไปรับชมและรับฟังเรื่องเล่าของเราในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสัพพะเรื่องเล่าตอนใหม่ๆ ที่เราจะหยิบมานำเสนอในตอนต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสัพพะเรื่องเล่า และสำหรับคดีในวันนี้ หญิงจะพาทุกคนเดินทางไปที่ประเทศออสเตรเลีย และมีความเกี่ยวข้องกับ Airbnb แพลตฟอร์มออนไลน์ชื่อดังสำหรับเช่าที่พักผ่านทางอินเทอร์เน็ต หลายคนอาจรู้จัก Airbnb กันดีอยู่แล้ว เพราะเป็นระบบที่เปิดโอกาสให้ผู้ที่มีห้องว่างหรือว่าคอนโดที่ไม่ได้อยู่อาศัย สามารถนำมาปล่อยเช่าให้กับนักท่องเที่ยวได้โดยตรง ผ่านการพูดคุยและจองผ่านระบบออนไลน์แบบง่ายๆ และสิ่งที่ทำให้ Airbnb ได้รับความนิยมไปทั่วโลก ก็คือความรู้สึกอบอุ่นเหมือนได้พักอยู่ในบ้านหลังที่สองของตัวเองรวมถึงการได้พูดคุยกับเจ้าของที่พักได้โดยตรง ซึ่งช่วยให้ผู้เข้าพักสามารถสอบถามรายละเอียดต่างๆได้อย่างเป็นกันเอง แต่ใครจะคิดว่าธุรกิจที่สร้างรอยยิ้มและความทรงจำดีๆ จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมสุดสยอง ในปี สองพันสิบเจ็ด ที่ย่านไบรตันอีสต์ ชานเมืองเมลเบิร์น ประเทศออสเตรเลีย โดยในปีนั้น ชายหนุ่มสามคนที่อาศัยอยู่ร่วมกันในบ้านหลังหนึ่งย่านไบรตันอีสต์ได้ปล่อยเช่าห้องว่างผ่านทาง Airbnb เพื่อหารายได้เสริมเล็กๆน้อยๆจากนักท่องเที่ยวที่แวะมาเยือนเมืองนี้ ซึ่งชายทั้งสามคนที่หญิงพูดถึงก็ได้แก่ เครกเรวีอายุ สามสิบหก ปี เขาทำงานเป็นเชฟในร้านอาหารแห่งหนึ่ง ส่วนเพื่อนร่วมห้องคนที่สอง เขาก็มีชื่อว่าไรอันสมาร์ท อายุ สามสิบเจ็ด ปี ซึ่งชีวิตในวัยเด็กของเขาก็ไม่ค่อยราบรื่นนักค่ะ เนื่องจากไรอันเขาเติบโตขึ้นมาในครอบครัวที่แตกแยกและถูกพ่อที่ติดแอลกอฮอล์อย่างหนักทอดทิ้งไปตั้งแต่ยังเล็ก จึงทำให้ไรอันต้องอยู่กับแม่และน้องสาวเพียงลำพัง แต่โชคร้ายที่แม่ของเขาเองก็มีปัญหาชีวิตไม่ต่างกันเลยค่ะ เธอหันไปพึ่งยาเสพติด และสุดท้ายก็ถูกส่งตัวไปอยู่ในบ้านพักคนชรา ส่วนน้องสาวของไรอันนั้น เธอก็มีอาการป่วยทางจิต จนต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลจิตเวชอย่างถาวร และเมื่อคนรอบข้างของเขาต่างหายไปจากชีวิต ไรอันจึงเติบโตขึ้นมาอย่างโดดเดี่ยว และพยายามใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง กระนั้นเขาก็ยังคงหนีไม่พ้นเงามืดจากอดีต เพราะมีข่าวลือว่าไรอันเองก็เข้าไปพัวพันกับยาเสพติดในเวลาต่อมา และคนสุดท้ายเขาก็มีชื่อว่าเจสันโคลตัน ชายวัยกลางคนอายุ สี่สิบเอ็ด ปี เจสันเขาเติบโตมาในครอบครัวที่ฐานะดี ชีวิตของเขาในวัยเด็กเรียกได้ว่าไม่ขาดสิ่งใดเลยค่ะ เจสันเขาเข้าเรียนที่โรงเรียนเอกชน และมีอนาคตที่หลายคนอาจอิจฉา และเมื่อเขาโตขึ้นอายุได้ ยี่สิบ ปี เจสันก็ได้ไปพบรักกับหญิงสาวชาวนอร์เวย์ ในระหว่างที่เธอมาใช้ชีวิตอยู่ที่ออสเตรเลีย ซึ่งทั้งคู่ก็ตกหลุมรักกันอย่างรวดเร็ว ก่อนจะย้ายไปอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์ และมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน ทว่าไม่นานหลังจากนั้น เจสันเขาก็เริ่มมีนิสัยเปลี่ยนไปค่ะ เขากลายเป็นคนอารมณ์รุนแรงโมโหร้าย แล้วก็มักจะทำร้ายภรรยาของเขาอยู่บ่อยครั้ง และพฤติกรรมก้าวร้าวนี้ก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในบ้านเท่านั้นค่ะ เพราะเจสันมักจะไปมีปัญหาทะเลาะวิวาทกับผู้อื่นอยู่เสมอ จนในที่สุดวันหนึ่งเขาก็ถูกจับกุม และถูกนำตัวขึ้นศาลถึงสี่ครั้ง ระหว่างที่อาศัยอยู่ในนอร์เวย์ แม้จะผ่านการขึ้นศาลและถูกดำเนินคดีหลายครั้ง แต่พฤติกรรมของเจสันก็ไม่เคยเปลี่ยนเลยค่ะ เขายังคงเป็นชายที่นิสัยก้าวร้าว หุนหันพลันแล่น และมักใช้ความรุนแรงในการจัดการกับอารมณ์ของตัวเองอยู่เสมอ และหลังจากนั้นไม่นาน เจสันเขาก็ได้ไปอาศัยอยู่ร่วมบ้านกับชายคนหนึ่ง ซึ่งทั้งคู่ไม่ได้มีปัญหาหรือว่าบาดหมางกันมาก่อนเลย ทุกอย่างดูเป็นปกติ ไม่มีสัญญาณใดๆที่บ่งบอกว่าเจสันไม่พอใจเพื่อนร่วมบ้านคนนั้น แต่แล้ววันหนึ่ง จู่ๆเจสันก็เดินเข้าไปในห้องนอนของเพื่อนร่วมบ้าน ในขณะที่อีกฝ่ายกำลังนอนหลับสนิทอยู่บนเตียง และจากนั้นเขาก็ได้พุ่งตรงเข้าไปคว้าต้นคอของชายคนนั้นไว้ด้วยมืออีกข้างหนึ่ง ก่อนจะใช้มืออีกข้างฟาดซ้ำลงไปบนใบหน้าและศีรษะอย่างไม่ยั้ง ซึ่งชายผู้เคราะห์ร้ายก็ไม่มีโอกาสแม้แต่จะลืมตาขึ้นมาปกป้องตัวเอง และเหตุการณ์ครั้งนั้นก็จบลงด้วยการที่เจสันถูกจับกุม และถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย โดยศาลนอร์เวย์ก็ตัดสินให้เขาจำคุกเป็นเวลา ห้า เดือน จากข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยเจตนา หลังจากพ้นโทษที่ประเทศนอร์เวย์ เจสันก็ถูกส่งตัวกลับมายังออสเตรเลีย และนั่นเองก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาได้มาอาศัยอยู่ร่วมกับเครกและไรอันค่ะ ซึ่งบ้านหลังนั้นก็มีขนาดค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ มีทั้งหมดสี่ห้องนอน และถึงแม้พื้นเพของแต่ละคนจะแตกต่างกันมาก แต่พวกเขาก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบ และด้วยความที่บ้านหลังนี้มีห้องนอนเหลืออีกหนึ่งห้อง ทั้งสามคนจึงตัดสินใจปล่อยเช่าผ่านทาง Airbnb เพื่อหารายได้เสริม จนกระทั่งในเดือนตุลาคมปี สองพันสิบเจ็ด ก็มีการจองห้องพักของพวกเขาเข้ามา โดยแขกผู้มาพักในครั้งนั้น เป็นชายที่มีชื่อว่ารามิสโจนูซี อายุ สามสิบหก ปี ซึ่งเขาจองห้องไว้เป็นเวลา สาม วันผ่านทาง Airbnb โดยความตั้งใจเพียงแค่จะหาที่พักสงบๆ เพื่อพักใจและพักกายหลังจากที่เลิกลากับแฟนหนุ่ม ที่เคยคบกันมานานถึง แปด ปี เพราะอีกฝ่ายแอบนอกใจ หลังจากการเลิกราในครั้งนั้น รามิดก็จำเป็นที่จะต้องย้ายออกจากบ้านที่เคยอยู่ร่วมกัน ซึ่งความผิดหวังและความเจ็บช้ำก็ส่งผลกระทบต่อจิตใจของรามิด เขาเริ่มเก็บตัว เศร้าหมอง และไม่ยอมพบหน้าใคร ความเครียดที่สะสมจากเรื่องราวในชีวิต ก็ทำให้ความสัมพันธ์กับพ่อและแม่ของเขาเริ่มมีปัญหาเช่นกัน สุดท้ายพวกเขาจึงตัดสินใจไล่รามิสออกจากบ้าน เพื่อให้เขาได้เรียนรู้ที่จะรับผิดชอบชีวิตของตัวเอง ต่อมาลามิดก็ได้กลายเป็นคนไร้ที่อยู่อาศัย ต้องนอนในรถของตัวเองเป็นหลัก บางวันถึงกับต้องจอดนอนตามลานจอดรถหรือว่าข้างทาง ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่สะดวกสบายหรือว่าปลอดภัยเลย รามิดจึงเริ่มมองหาที่พักราคาถูก ในย่านรอบนอกของเมลเบิร์นเพื่อจะได้พักผ่อน และนั่นเองค่ะ ที่ทำให้เขาได้ไปพบกับประกาศของบ้านชายหนุ่มทั้งสามคน ที่เปิดให้เช่าผ่าน Airbnb โดยประกาศดังกล่าวเสนอราคาค่าห้องเพียง สามสิบ ดอลลาร์ออสเตรเลียต่อคืน หรือว่าประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทไทยในช่วงเวลานั้น ซึ่งรามิดเขาก็ไม่ลังเลที่จะกดจองทันที ถึงแม้รีวิวของบ้านหลังนี้จะไม่ค่อยดีนักก็ตาม เนื่องจากมีแขกบางรายเคยระบุว่ารู้สึกไม่ปลอดภัย บางก็ว่าบรรยากาศในบ้านอึดอัดแปลกๆ หรือแม้กระทั่งมีคนบ่นว่าของบางอย่างหายไปจากห้องหลังจากเข้าพัก แต่สำหรับรามิดในตอนนั้น เขาแทบไม่เหลือทางเลือกอีกแล้ว เขาไม่ได้มองหาความสะดวกสบาย หรือว่าบริการที่ดีอะไรเลย เขาแค่ต้องการที่พักชั่วคราวสักแห่ง ที่จะให้เขาหลบพักจากโลกภายนอกได้เพียงไม่กี่วันเท่านั้น ต่อมาเมื่อรามิดเข้ามาพักในบ้านหลังนั้น ช่วงสามวันที่ผ่านไปดูเหมือนทุกอย่างจะดำเนินไปอย่างสงบค่ะ รามิดเขาพยายามปรับตัวให้เข้ากับบรรยากาศของบ้าน และในบรรดาเจ้าบ้านทั้งสามคน เครกคือคนที่รามิดรู้สึกไว้ใจมากที่สุด และเมื่อครบกำหนดสามวันของการเข้าพัก ลามิสที่ควรจะเก็บของออกจากบ้านตามที่ตกลงไว้ กลับไม่ยอมออกไป เพราะเขาไม่มีที่ไปและมีเงินเหลืออยู่ติดตัวเพียงแค่หกดอลลาร์ออสเตรเลีย หรือว่าประมาณ ยี่สิบหก บาทไทยในช่วงเวลานั้น ซึ่งจำนวนเงินมันก็ไม่เพียงพอแม้แต่จะจ่ายค่าเช่าห้องต่ออีกคืน ดังนั้นลามิจึงตัดสินใจเข้าไปคุยกับเครกเพื่อขออาศัยอยู่ต่อโดยไม่ต้องจ่ายค่าเช่า ในตอนแรกเครกเขาก็ลังเลอยู่พักใหญ่ค่ะ เพราะเขารู้ดีว่าการให้ลามิสอยู่ต่อแบบฟรีๆ มันก็หมายความว่าเขาจะไม่สามารถปล่อยห้องให้แขกคนอื่นเช่าได้ ซึ่งก็เท่ากับการเสียรายได้ที่พวกเขาพึ่งพาอยู่ แต่ว่ากันว่าขณะนั้น ลามิสถึงกับคุกเข่าลงต่อหน้าเครก อ้อนวอนขอเขาด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ และสุดท้ายเครกเขาก็ยอมตกลงให้ลามิสอยู่ต่อจนถึงสุดสัปดาห์นี้เท่านั้น ทว่าเพียงสองวันต่อมา เครกก็เริ่มรู้สึกว่าการอนุญาตให้รามิสอยู่ต่อ โดยที่ไม่จ่ายค่าเช่ามันน่าจะไม่ใช่การตัดสินใจที่ถูกต้องนัก เพราะนอกจากเขาจะเสียรายได้จากห้องเช่าแล้ว ก็ยังเริ่มมีความอึดอัดเกิดขึ้นภายในบ้านอีกด้วย ดังนั้นเครกเขาจึงเปลี่ยนใจ และเรียกให้รามิสชำระค่าเช่าทั้งหมดตามระยะเวลาที่เข้าพัก โดยในวันนั้นเครกเขาเดินเข้าไปคุยกับรามิสตรงๆ และบอกว่านายต้องจ่ายค่าเช่าทั้งหมด สองร้อยสิบ ดอลลาร์ออสเตรเลีย หรือประมาณ ห้าพันสี่ร้อย บาทไทยในช่วงเวลานั้น ซึ่งเขาคิดเป็นค่าที่พักตลอดหนึ่งสัปดาห์เต็มที่รามิสอยู่ในบ้านหลังนี้ และเมื่อรามิสได้ยินเช่นนั้น เขาก็ถึงกับตกใจ และพยายามอธิบายกับเครกว่าเราตกลงกันแล้วไม่ใช่หรอ ว่าผมจะอยู่ต่อโดยไม่เสียค่าเช่า พร้อมกับย้ำว่าเขาไม่มีเงินเหลือจริงๆ และยังโชว์บัญชีธนาคารของตัวเองให้ดู ว่าในนั้นมีเงินอยู่เพียง หกร้อย ดอลลาร์ออสเตรเลียเท่านั้น อย่างไรก็ตาม เครกกลับไม่สนใจสิ่งที่รามิสอธิบาย ก่อนจะยื่นคำขาดว่ายังไงนายก็ต้องจ่าย และถ้าไม่มีเงินก็ต้องย้ายออกไปในทันที และในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมปี สองพันสิบเจ็ด เครกเขาก็ได้เข้าไปทวงค่าเช่ากับรามิสอีกครั้ง ซึ่งรามิสพยายามอ้อนวอนขอร้องเหมือนครั้งก่อน ว่าเขาไม่มีที่ไปจริงๆ ขอเวลาเพิ่มอีกนิด แต่ทว่าคราวนี้ เสียงของเครกเย็นชาและเด็ดขาดกว่าเดิม เขากล่าวว่าพวกเราทั้งสามคนเห็นตรงกันแล้ว นายจะต้องย้ายออกวันนี้เท่านั้น ต่อมาเวลาประมาณหกโมงเย็นของวันเดียวกัน ไลอันและเจสันก็ออกไปนั่งชิลที่บาร์แห่งหนึ่งไกลๆบ้าน โดยที่ทั้งคู่ได้มอบหมายให้เครกเป็นคนจัดการเรื่องรามิส และในระหว่างที่อยู่ที่บาร์ เจสันเขาก็ยังคงติดตามสถานการณ์อยู่ตลอด เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาส่งข้อความหาเครก เพื่อถามว่าจัดการเรื่องรามิสไปถึงไหนแล้ว ซึ่งไม่นานหลังจากนั้น เครกก็ได้ตอบกลับเขาสั้นๆว่าตอนนี้เขายังอยู่ ขณะเดียวกัน ทางด้านลามิสเองก็อยู่ในภาวะกลืนไม่ได้คายไม่ออก เขาถูกกดดันอย่างหนักจากทั้งเครกและเพื่อนร่วมบ้านอีกสองคน แต่เนื่องจากเขาไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่ไหน จึงได้พยายามถ่วงเวลาด้วยการค่อยๆเก็บของ ทำทีเหมือนยังจัดของไม่เสร็จ เพื่อที่จะได้เลื่อนเวลาออกไปให้ได้นานที่สุด หลังจากที่ลามิดเก็บของเสร็จเรียบร้อยในช่วงหัวค่ำเขาก็เดินออกจากห้องพักด้วยสีหน้าที่ดูเหนื่อยล้าและสิ้นหวัง ก่อนที่เขาจะบอกกับเครกว่าตนเก็บของเรียบร้อยแล้วคุณเข้าไปตรวจดูได้เลย และเมื่อเครกเดินเข้าไปในห้องเพื่อตรวจสอบความเรียบร้อยทุกอย่างภายในห้องก็ดูปกติไม่มีร่องรอยความเสียหายใดๆเขาจึงเดินกลับออกมาพร้อมกับเอ่ยปากขอกุญแจห้องคืนจากลามิส แต่แทนที่ลามิสจะยื่นกุญแจให้เขากลับเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเบาๆว่าเขาไม่มีกุญแจแล้ว เมื่อเครกได้ยินแบบนั้นเขาก็ขมวดคิ้วด้วยความไม่เข้าใจทันที นอกจากนี้ลามิสก็ยังอธิบายเพิ่มเติมอีกว่าเมื่อสองสามวันก่อนเขาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับในข้อหาเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและตอนที่ถูกควบคุมตัวสิ่งของส่วนตัวทั้งหมดของเขารวมไปถึงกุญแจห้องก็ถูกยึดไว้เป็นของกลางและหลังจากถูกปล่อยตัวเขาก็ไม่ได้รับของพวกนั้นคืนมาเลย หลังจากได้ยินคำอธิบายดังกล่าวเครกเขาถึงกับน่าเครียดและเริ่มมีท่าทีไม่พอใจเขามองว่าลามิดอาจจะแค่พูดหลอกเพื่อหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบเขาจึงขอให้ลามิดชดใช้ค่ากุญแจแทน แต่แน่นอนว่าลามิส เขาไม่มีเงินแม้แต่จะจ่ายค่าเช่าที่ค้างไว้เขาจึงพยายามหาทางออกโดยบอกกับเครกว่า ผมขอออกไปโทรศัพท์หาเจ้านายแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะลองขอยืมเงินมาจ่ายให้ พอพูดจบลามิสก็เดินออกจากบ้านไปโทรศัพท์ด้านนอกทันทีแต่เนื่องจากตอนนั้นเป็นเวลาประมาณสองทุ่มแล้วนายจ้างจึงไม่ได้รับสายจากเขาทำให้ลามิสต้องเดินกลับเข้ามาในบ้านอีกครั้งเพื่อบอกกับเครกว่าไม่สามารถติดต่อใครได้ ทว่าทันใดนั้นเองเจสันและไรอันก็ได้กลับมาจากบาร์พอดีและเมื่อเจสันเห็นว่าลามิดยังคงไม่ย้ายออกไปจากบ้านตามที่ตกลงไว้ เขาจึงตะโกนต่อว่าลามิดเรื่องค่าเช่าที่อีกฝ่ายยังไม่ยอมจ่ายทันที ส่วนไรอันที่อยู่ในบริเวณนั้นก็เดินกลับเข้าห้องของตัวเองโดยไม่พูดอะไร ทว่าเจสันที่กำลังโกรธจัด ก็ได้เดินตรงไปยังห้องนั่งเล่นที่รามิดยืนอยู่ก่อนที่จะพุ่งเข้าใส่รามิดเต็มแรงใช้แขนข้างหนึ่งล็อกคอรามิดแน่นแล้วตามด้วยการชกเข้าที่ศีรษะซ้ำๆในระหว่างการทำร้ายร่างกายเครกที่ยืนอยู่ในห้องและเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยตาตัวเองแทนที่จะเข้าไปห้ามปรามหรือว่าพยายามแยกทั้งคู่ออกจากกันเขากลับเลือกเข้าร่วมกับเจสันช่วยจับรามิดกดลงกับพื้นในขณะที่เจสันยังคงทำร้ายร่างกายรามิดอย่างต่อเนื่อง ทางด้านไรอันที่นอนอยู่ในห้องขณะนั้นเขาก็ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายดังมาจากห้องนั่งเล่นและด้วยความตกใจเขาจึงรีบวิ่งออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น แต่สิ่งที่เขาเห็นคือรามิดกำลังถูกเครกและเจสันรุมทำร้ายทว่าแทนที่ไรอันจะเข้าไปห้ามเขากลับเข้าร่วมทำร้ายรามิดด้วยอีกคนก่อนที่พวกเขาจะลากร่างของรามิดออกไปไว้นอกบ้านอย่างไร้ความปราณี แม้ในตอนนั้นลามิสจะนอนแน่นิ่งอยู่หน้าบ้านแทบไม่มีแรงขยับตัว แต่ความรุนแรงก็ยังไม่หยุดเพียงเท่านั้นค่ะ ไรอันยังเข้าไปจับขาของรามิสไว้แน่นเพื่อไม่ให้ดิ้น ขณะที่เครกเดินกลับเข้าไปในบ้านและหยิบโทรศัพท์โทรแจ้งตำรวจ โดยอ้างว่าเกิดเหตุทะเลาะวิวาทขึ้นที่บ้านของพวกเขา ในอีกฟากหนึ่งของบ้าน เจสันกลับเดินตรงไปยังรถของรามิสที่จอดอยู่หน้าบ้าน เพื่อค้นหาของมีค่าหรือเงินสดที่อาจเหลืออยู่ในนั้น หวังนำมาชดใช้ค่าเช่าที่ค้างจ่าย ทว่าต่อมาเขากลับไม่พบสิ่งของมีค่าอะไรเลย นอกจากกล่องปากกาเล็กๆกล่องหนึ่งเท่านั้น และหลังจากนั้นพวกเขาทั้งหมด ก็กลับเข้าไปในบ้านทำเหมือนว่าเหตุการณ์เมื่อครู่ไม่เคยเกิดขึ้น และทิ้งให้รามิสนอนอยู่ตรงนั้นเพียงลำพัง โดยที่ไม่มีใครเข้าไปช่วยเหลือ และเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเดินทางมาถึงบ้านหลังเกิดเหตุในคืนนั้น พวกเขาก็พบร่างของรามิสที่กำลังนอนแน่นิ่งอยู่บริเวณสวนหน้าบ้าน โดยร่างของเขาเต็มไปด้วยร่องรอยการถูกทำลาย ซึ่งภาพนั้นก็ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจรู้ได้ทันที ว่านี่มันไม่น่าจะใช่การทะเลาะวิวาทธรรมดาแน่ๆ ดังนั้นพวกเขาจึงรีบประสานหน่วยแพทย์ฉุกเฉินให้เข้ามายังที่เกิดเหตุ เพื่อทำการช่วยเหลือรามิสทันที ในไม่กี่นาทีถัดมาทีมแพทย์ก็เดินทางมาถึง พร้อมกับพยายามทำการปั๊มหัวใจและช่วยชีวิตรามิสอย่างเต็มที่ แต่ร่างของเขาก็ไม่มีการตอบสนองใดๆ ความพยายามทั้งหมดจึงจบลงด้วยข่าวร้าย และลามิสโจโนซีก็ถูกประกาศว่าเสียชีวิตในเวลา สามทุ่มสิบสาม นาที หรือเพียงหนึ่งชั่วโมงหลังจากที่เขาถูกทำร้าย ต่อมาผลการชันสูตรพลิกศพก็ระบุว่า สาเหตุการเสียชีวิตของลามิสนั้นมาจากการถูกกดทับบริเวณลำคอ และบาดแผลที่ศีรษะ แพทย์เชื่อว่าใครบางคนได้ใช้แรงกดลงไปที่บริเวณลำคอของเขา จนทำให้ขาดอากาศหายใจเสียชีวิต และนอกจากนี้ก็ยังพบสารเสพติดบางชนิดในร่างกาย ซึ่งอาจส่งผลต่อการทำงานของหัวใจและความดันโลหิตของเขาอีกด้วย ในส่วนของคดี เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจทำการสอบสวนชายทั้งสามคน พวกเขาก็ให้การตรงกัน ว่าลามิสเป็นฝ่ายเริ่มทำร้ายก่อน และพวกเขาเพียงแค่ตอบโต้เพื่อป้องกันตัวเท่านั้น แต่แน่นอนค่ะ ว่าตำรวจไม่เชื่อคำให้การนั้นเลย เพราะไม่มีใครในสามคนนี้มีร่องรอยการต่อสู้ หรือบาดแผลใดๆบนร่างกาย ขณะที่รามิสกลับเต็มไปด้วยรอยช้ำทั่วทั้งตัว ท้ายที่สุด เจ้าหน้าที่จึงทำการจับกุมชายทั้งสามคนในข้อหาฆาตกรรมโดยเจตนา และส่งตัวขึ้นศาลเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย ซึ่งในระหว่างการพิจารณาคดี บรรยากาศในห้องก็เต็มไปด้วยความตึงเครียด แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนในศาลถึงกับตกใจ ก็คือคำพูดของเจสัน ที่เขาลุกขึ้นพูดด้วยน้ำเสียงเยือกเย็น ว่าในสายตาของผม ลามิสเขาสมควรได้รับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว เขาไม่เคยให้ความเคารพใครเลย นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังเรียกพยานหลายคนขึ้นให้การ โดยหนึ่งในนั้นก็คือเพื่อนบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้บ้านของชายทั้งสามคน ซึ่งเธอเล่าว่าในคืนวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม เธอได้ยินเสียงโวยวายดังออกมาจากบ้านหลังนั้น เสียงของผู้ชายหลายคนปะปนกับเสียงกรีดร้องของชายอีกคน ที่ฟังดูทั้งหวาดกลัวและเจ็บปวด แต่สุดท้ายทุกอย่างก็เงียบลง เธอยอมรับว่ารู้สึกไม่สบายใจกับสิ่งที่ได้ยิน แต่ก็ไม่มีข้อมูลแน่ชัดค่ะ ว่าทำไมเธอถึงไม่โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจในคืนนั้น หลังจากพยานหลักฐานทั้งหมดถูกเปิดเผยต่อศาล ชายทั้งสามคนก็ไม่อาจปฏิเสธความผิดได้อีกต่อไป พวกเขายอมรับสารภาพในข้อหาฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา ซึ่งเป็นการลดระดับจากข้อหาฆาตกรรมโดยเจตนา และหลังจากศาลพิจารณาพฤติการทั้งหมด รวมถึงพฤติกรรมของจำเลยในระหว่างไต่สวน จึงได้มีคำพิพากษาดังนี้ เจสันโคลตัน ผู้ลงมือหลักถูกตัดสินจำคุก สิบเอ็ด ปี โดยมีกำหนดระยะเวลาที่ไม่สามารถขอรับการปล่อยตัวก่อนกำหนดเป็นเวลา แปด ปี ไรอัน สมาร์ท ซึ่งมีส่วนร่วมในการรุมทำร้าย ก็ถูกตัดสินจำคุก เก้า ปี โดยเขาต้องได้รับโทษขั้นต่ำ หก ปีก่อน ถึงจะมีสิทธิ์ขอปล่อยตัวอย่างมีเงื่อนไข และคนสุดท้ายคริสเกรวี เจ้าของบ้านเช่าหลัก ผู้ซึ่งเริ่มต้นความขัดแย้งและมีส่วนร่วมในการทำร้าย เขาก็ถูกตัดสินจำคุก เจ็ด ปี หก เดือน โดยมีกำหนดโทษขั้นต่ำ สี่ ปี ก่อนจะสามารถยื่นขอปล่อยตัวได้ และหลังจากที่ทางช่องของเราได้นำเนื้อหาทั้งหมดมาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังกันในวันนี้ ในความคิดเห็นส่วนตัว หญิงก็มองว่าจริงๆแล้ว เหตุการณ์นี้ไม่ควรที่จะต้องลงเอยด้วยโศกนาฏกรรมแบบนี้เลยค่ะ เจ้าของห้องเช่าทั้งสามคนสามารถเลือกทางออกที่ดีกว่านี้ได้ พวกเขาน่าจะเลือกแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เข้ามาจัดการสถานการณ์ แทนที่จะตัดสินปัญหาด้วยอารมณ์และความรุนแรง ซึ่งสุดท้ายก็กลายเป็นเหตุให้เกิดการสูญเสียที่ไม่มีวันย้อนคืน คดีของ Ramis Jonuzi จึงกลายเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์สะเทือนใจ ที่เตือนให้เราตระหนักถึงคุณค่าของความยับยั้งชั่งใจ และความเคารพในชีวิตของผู้อื่น ไม่มีใครสมควรถูกพรากชีวิตไป เพียงเพราะความไม่พอใจหรือความขัดแย้งเล็กน้อย สุดท้ายนี้ หญิงก็อยากจะฝากไว้ว่า ความโกรธและการใช้อารมณ์ไม่เคยทำให้ปัญหามันดีขึ้นเลยค่ะ การเลือกใช้เหตุผล และการขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจตามกฎหมาย ย่อมดีกว่าการตัดสินด้วยกำลังเสมอ เพราะแม้ลามิดจะผิดที่ไม่ยอมจ่ายค่าเช่าและไม่ทำตามข้อตกลง แต่การลงมือทำร้ายกันจนถึงขั้นเสียชีวิต ก็ไม่อาจเรียกว่าความยุติธรรมได้เลยค่ะ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับคดีนี้ สามารถร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ และถ้าหากมีข้อมูลส่วนใดที่หญิงนำเสนอผิดพลาด หรือว่าตกหล่นไป หญิงก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันจนจบคลิป อย่าลืมดูแลตัวเองและคนรอบข้างให้ดี แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ